หนึ่งช้อน มะม่วง สอง โอเคน้ำกะทิ โอเค แล้วก็อันนี้ โอเคได้
ขอบคุณครับ
อ่าได้แล้วอันนึงใส่ถ้วยเออใส่ถ้วยให้ลูกค้า โอเคอย่างนั้นแหละ โอเคได้แล้วอ่าต่อไปข้าวเหนียวมะม่วง อ่าข้าวเหนียวมะม่วง
นี่ข้าวเหนียวทุเรียนเหรอ
ไอติมอันนั้นไอติมอ่านี่ข้าวเหนียวมะม่วง
ใส่ถ้วยสิจ๊ะ
ใส่จานนี่แหละ โอเคอย่างนี้แหละ อ่าโอเคอย่างนี้เลย ใส่มะม่วงสี่ชิ้นโอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าน้ำกะทิ น้ำกะทินั่นแหละ เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยครับอ่า ทีนี้ข้าวเหนียวทุเรียน อ่าข้าวเหนียวทุเรียนเอาถ้วยขนมหวานมาถ้วยถ้วยขนมหวาน อ่าถ้วยขนมหวาน ตักตักข้าวสักประมาณสองช้อน
อ๋อก็เลยได้อยู่
โอเค โอเคครับแล้วก็ ราดน้ำอันนี้ อ่าอันนี้อันนี้ข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนเรียบร้อย โอเคตักเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ